เธอที่รัก ฉันหวังว่า เธอมาเป็นมนุษย์นั้น เธอจะมีชีวิตที่สมหวังแล้ว ในการได้มาอยู่บนโลกใบนี้ ฉันหวังว่า เธอจะรู้ตัวแล้วว่า เธอเป็นบุตรของพระเจ้า ที่ทั้งมีค่า และประเมินค่าไม่ได้ ฉันหวังว่า เธอจะมีชีวิตที่อิสระ เบิกบาน ไร้กังวล ฉันหวังว่า เธอจะได้ค้นพบพลังวิเศษในตัวเธอ ได้สื่อสารกับเหล่าเทพประจำตัวของเธอ ได้ใช้ชีวิตบนเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอแล้ว หากยังไม่ใช่ ฉันมาที่นี่ เพื่อเตือนเธอให้รู้สิ่งนี้ และแนะนำเธอ ให้เธอได้เปิดหัวใจ ให้มีชีวิต ได้ใช้ชีวิต ร่วมกับเหล่าเทพประจำตัวของเธอ พลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเธอ หรือพระเจ้าในตัวเธอ ฉันหวังว่า เธอจะรู้ความลับของการใช้ชีวิต ให้ดึงดูดความมหัศจรรย์ และปาฏิหาริย์ให้มาเกยอยู่หน้าบ้านของเธอ ฉันหวังว่า เธอจะได้พบ ความหมายของการได้มาอยู่บนโลกนี้ ฉันหวังว่า เธอจะใช้ชีวิตในทุกวัน ด้วยการเชื่อมต่อ เข้าใจ และมีความสุข เธอที่รัก ปัญหาของมนุษย์ส่วนใหญ่ คือความไม่รู้ ฉันหวังว่า ในทุกวันนี้ เธอใช้ชีวิตอยู่ อย่างผู้รู้ รู้แล้วว่าเธอคือใคร รู้แล้วว่าตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอเป็นอย่างไร รู้แล้วว่าเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอคือเส้นทางใด รู้แล้วว่าภารกิจสำคัญที่เธอมีต่อโลกใบนี้คืออะไร รู้แล้วว่าวันนี้ เธอได้ตื่นขึ้นมา และพร้อมที่จะทำภารกิจของเธอ นี่คือชีวิตของผู้รู้ หากยังไม่ใช่ ฉันมาที่นี่ เพื่อเตือนเธอ ให้ระลึกถึง ภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของเธอ เธอคือที่รัก เธอไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว เธอมีท่านเหล่าเทพประจำตัวของเธอ เทพผู้พิทักษ์เธอ ผู้ที่พร้อมช่วยเหลือเธอ ขอให้เธอได้สื่อสาร ได้เปิดรับ ด้วยเครื่องรับสัญญาณอันมหัศจรรย์ ที่มีชื่อว่า ร่างกาย ร่างกายของเธอ คือเครื่องรับสัญญาณอันมหัศจรรย์ ขอให้เธอได้เปิดใช้งานมันเพื่อเชื่อมต่อ ฉันหวังว่า เธอจะรู้สึกมีความสุข เบิกบาน ในการมีชีวิต รู้สึกรื่นรมในชีวิตของตน เธอผู้เป็นที่รัก